สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ลบสาม บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง ยี่สิบสาม บวกหนึ่งร้อยห้าสิบหก ลบแปด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ลบเจ็ด บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ลบแปด บวกสิบสาม เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บวกห้า ลบยี่สิบเจ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก เจ็ดสิบเอ็ด บวกหนึ่งร้อยยี่สิบหก ลบเจ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลบยี่สิบห้า บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ลบยี่สิบห้า ลบหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า สิบสี่ บวกหกสิบห้า ลบสิบเจ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ สามสิบหก บวกหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ลบแปด เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งตอบหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้อที่สองตอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ข้อที่สามตอบหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อที่สี่ตอบหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ข้อที่ห้าตอบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อที่หกตอบหนึ่งร้อยเก้าสิบ ข้อที่เจ็ดตอบหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ข้อที่แปดตอบห้าสิบ ข้อที่เก้าตอบหกสิบสอง ข้อที่สิบตอบหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องจินตคณิตของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ